กะสวัสดีพี่น้อง เป็นหยังคือยังเอาพ่วงรถมาหงายปากดางขึ้นจั่งซี้ มื้อนี้บ่าวเซียงสิทำการแก้ไขมัน เพราะว่าใช้มันมา 2 ปี รู้สึกมันบ่ดีปานใด ล้อมันเจาะพี่น้อง นี่ ช่วงล้อนี่ ช่วงล้อเขานี่มันบ่เจาะ มาเดิมๆ บาดนี้เฮามาเฮ็ดตัวเฮือนมันน่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย ตัวเฮือนมันนี่ใหญ่ มันเลยบ่สมดุลกัน มันคือคนโตอ้วนขาจ่อย บ่ดีปานใด นี่ บาดนี้บ่าวเซียงสิมาตัด ตัดแล้วก็ต่อออก ปีกายนี่ไปให้เขาเฮ็ดเสริมตัวนี้ นี่ เสริมตัวนี้ เสริมตัวนี้ ตัวนี้ เนี่ย เสริมตัวนี้ ตัวนี้ เหล็กตัวนี้ บ่ดี บ่มีประโยชน์ วันนี้สิมาตัด ถอดล้อออก แต่งใหม่ หาแต่แนวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาคนมันเฮ็ดได้ มันต้องหาแต่แนวเฮ็ด ตื่นขึ้นมา เฮ็ดอยู่ซื่อๆ